สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Epson L สามสองห้าศูนย์ ตัว EcoTank นะครับ ตัวนี้จะมี Wi-Fi ด้วย ขั้นตอนนี้ก็ทำการเติมหมึกเข้าไปแล้วก็รันเครื่องครั้งแรก ซึ่งจะใช้เวลาในการเตรียมหมึกนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ในตัวแผ่นที่หนึ่งจะเป็นการ print test นะครับ ในส่วนของเอกสารธรรมดา จะเป็นตัวหนังสือซะส่วนใหญ่ใช้เวลาปริ้นโดยประมาณ สิบเอ็ด วินะครับ ตัว print test ที่สองจะเป็นปริ้นสีนะครับ โดยที่จะมีสีค่อนข้างเยอะ ก็จะใช้เวลานานขึ้นตามลำดับนะครับ แล้วก็ตัวที่สามจะเป็น print test สำหรับ photo นะครับ ก็แน่นอนว่าจะใช้เวลานานขึ้น ในระหว่างที่รอ print test ที่สามก็มาดูสเปคของตัวเครื่องนะครับ ความละเอียดที่ให้มาสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า print scan copy ทำได้สามอย่าง แล้วก็รวมไปถึงมี Wi-Fi ด้วย สามารถที่จะสั่งปริ้นจากโทรศัพท์ได้นะครับ รวมไปถึงโน้ตบุ๊ก อุปกรณ์ไร้สายต่างๆนะครับ ในส่วนความละเอียดของสแกนจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย นะครับ สามารถสแกนสูงสุดได้ เอ สี่ นะ รวมไปถึงปริ้นสูงสุดก็ได้ เอ สี่ กระดาษที่รองรับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย แผ่นต่อครั้งนะครับ ก็คือช่องใส่ของตัวกระดาษจะรองรับได้ประมาณนั้น กระดาษสูงสุดที่ใส่เข้าไปได้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมนะครับ หากกว่านี้ก็จริงๆก็น่าจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือมากกว่านั้นแต่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณที่แนะนำก็ประมาณนั้น นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว All in one คนนิยมใช้นะ เพราะว่าสามารถที่จะปริ้นจากโทรศัพท์ได้ มีทั้งตัว Wi-Fi ที่เชื่อมกับเราเตอร์ และก็ตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi Direct ในกรณีที่เราไม่มีเราเตอร์ หรือเรายกไปนอกใช้นอกสถานที่ก็ สามารถที่จะเชื่อมได้โดยตรงนะครับ ส่วนตัว Windows นี่ตัวนี้จะ พิเศษหน่อยก็คือสามารถรองรับลงไปถึง Windows เอ็กซ์ พี ได้เลยนะครับ ขึ้นมาจนถึง Windows สิบเอ็ด นะครับ รวมไปถึงตัว ฝั่ง Mac โอ เอส ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ถ่ายสารจะมีสองโหมดนะครับ โหมดก็ธรรมดาทั่วไปก็คือ Black and White แล้วก็ Color สูงสุดของตัวการทำถ่ายเอกสารก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ แผ่น ส่วนความละเอียดในการถ่ายสารจะอยู่แค่ประมาณ หกร้อยคูณหกร้อย จะไม่สามารถจะเพิ่มความละเอียด ในการถ่ายเอกสารได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ รุ่นอื่นๆก็ มีที่ ที่เจอประจำก็จะเป็นในส่วนของโหมดไร้ขอบนะครับ รุ่นนี้จะไม่สามารถทำตัวไร้ขอบได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อเสียอย่างเดียวของตัวนี้ ส่วนอื่นๆก็ดีหมดครับ รับประกัน สอง ปีหรือ สามหมื่น แผ่น ซึ่งค่อนข้างโอเคเลย ประมาณนี้ครับ